มา
นี่คืออะไรคะ
นี่คือไส้แก้วครับผม
นี่คือของโปรดของคุณนะคะ
โอ้โห ของโปรดของผมครับเด็ดขาดมาก เราอยู่ในซอยกิจพาณิชย์สะพานเหลืองนะครับผม ลูกพี่ผมเรียกว่าร้านเป็ดลาวครับ <laughs> ชื่อว่ามีเป็ดสะพานเหลือง ที่เด็ดอย่างหนึ่งเลือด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  โอ้โหเลือดเป็ดแท้ๆ โคตรเด็ดอ่ะไส้แก้วที่ถูกต้องนะฮะ โอ้ย ต้องแบบนี้ โคตรฟินอ่ะ มา ลุย ทุกอย่างดีมาก จิ้มโคตรดีอ่ะ
แล้วนี่คุณมีน้ำจิ้มอะไรเยอะแยะคะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่เต็มไปหมดคะ
โอ้โห ทางร้านเขารู้ใจครับผมอันนี้ไซส์ปกติฮะอันนี้ไซส์อบ มี spare คูณ2ไว้เรา
เอาไซส์ปกติมาให้ฉัน
มาลุยที่เลือดดีกว่ามา เลือดเป็ดนะมันจะมีความแน่นในตัวเองสูงมาก แต่เวลากินมันจะกรอบกรุบ สะใจสุดๆ เลือดหมกไส้ไปเลย
ฉันกลัวน้ำจิ้มเธอจริงๆ
มาพอดีคำไปเลยพริกเยอะๆนี่แหละสุดยอด ลุย
ดีป่ะ
ดีมาก สุดจัดโคตรดีเลยอ่ะ
หลับตาได้ถึงเป็ดเหรอ
สุดยอด
น้ำเปลี่ยนสีนะ
น้ำเป็นสีหิมะตกหิมะตก
แต่นิสัยห้ามเปลี่ยนนะคะ
ถูกต้องครับคนเดียวและคนเดิมครับผม
ดีมาก
มา จัดไปโอ้สีแบบมันใช่อ่ะ
โหสี
โอ้
เป็นไง
กลมกล่อมมาก มาบวกเป็ดไปด้วย มีคำไปเลยลุย
ง่ายได้ง่ายได้
เส้นเหนียวหนึบมาก หนึบสุดโคตรดีอ่ะ หายแล้วหมดละ
หมดเร็วไปอีก
หมดเร็วไปอีกหมดไปไม่เป็นไร ลุย เป็ดนุ่มมากเป็ดหอมเป็ดไม่มีกลิ่นเลยดีจริงว่ะร้านนี้โคตรแซ่บ มาไส้แก้วที
โอ้โห
ความเด็ด กินกับข้าวคำมาเต็มๆไป
งอเลยนะคะคุณ
ผมว่าเดี๋ยวของปลอดเลย ลุย ดีมากเป็นมาก
ค่ะคุณจะกิน เล็กน้ำเล็กแห้งและข้าวเหรอคะ
ขอโทษนะฮะเส้นเล็กร้านนี้เทพจริงครับเป็นเล่นๆไปฮะนี่ยังไม่ได้เติมหิมะพริกเข้าไปนะครับ มันสะใจมันฉ่ำมาก โอ้ย เต็ม โอ้ย
อ่ะอยู่ดีก็มากินข้าวคิดว่าจะกินก๋วยเตี๋ยว
ข้าวด้วยเอาให้หมดร้านนี้อะไรเด่นเราเอาให้หมดมา ใส่แก้วบริคำไป ลุย ฟินมาก
ฟินอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
เป็นไส้แก้วที่กรอบอร่อยมาก
ทั้งโต๊ะยังไม่มีใครได้กินเลย
ดีเลยอ่ะ สุดยอด
น่ากลัว
นี่แหละ
เดี๋ยวไปทำธุระต่อใช่ไหมแวะเธอเข้าห้องน้ำ
ไม่เป็นไรฉันนั่นแหละฉันว่าฉันอันได้
สี
สิ่งที่ดีมาก เด็ดมาก
โอ้ยกินชามละคำ
อุ้ย
สามารถเวอร์ หมดน่าน
ลูกพี่มันอร่อยมาก
ไม่ต้องแบ่งใครนะกินแบบไม่มีน้ำใจ
มันเด็ดมากครับ มันเด็ดมาก อร่อยยันถั่วงอกอ่ะ อุ้ย
กินก่อนแถมไม่เหลือให้คนข้างหลังด้วย
บะหมี่ลวก เดียว นะ หม้อสะกดวิญญาณ
อือหือ
อันนี้คือพีคมาก อันนี้คือพีคมากอันนี้คือสุดของในสุดอีกทีนึง
อันนี้คือของฉันที่พีคคือตรงนี้แหละ
ของเธอ ใช่เดี๋ยวจะชิมให้เธอก่อน
พีคตรงที่ว่าของฉัน
ทำไมตอนนี้นี่ปากมีแหกนะครับ มีแหกนะครับ ไม่ได้นะครับแต่มันเด็ดมากทุกวันดิ
<laughs>
สุดยอด ขอบสุดท้ายแล้วลุย
อือหือ
โคตรดีอ่ะ
เดี๋ยวซูมให้ดูอีกทีนะคะเธอ
เข้มข้นกลมกล่อมรสชาติสุดยอดมาก
เมื่อกี้เธอ
สุดยอด
สารพัดจะมีนะคะ
แต่ว่าจะมีครับ
ไม่ได้กินข้าวเยอะอย่างเดียวนะคะกินน้ำก็เยอะ
สุดยอดเจี๊ยบ